เสียบิลลี่อ่ะคิดดูของมีมีมาน้อยเรื่องจริงนะที่ผมโพสต์ไปไม่ใช่เรื่องเล่นเรื่องจริงเลย
โอ้ กะว่าจะเปลี่ยนเป็นล้อสีส้มเพื่อให้อ่าเหมือนของน้องฟ้าใสใสพอมาเจอช่างโตยช่างโตยก็เลยทัก ใส่เป็นคันแรกนะครับของร้าน
ใช่ครั้งแรกของนะใช่ของแรก
ของร้าน โอ้โห
เปิดซิงเปิดซิง
ของร้านด้วยเปิดซิง โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคยนะครับหลังจากที่เราได้เคลียร์ น็อตเจ้าปัญหาเสร็จเรียบร้อยสำหรับเจ้าน้องสนิมกันนะครับผมทุกคน ก็หลายคนคงอยากเห็นน้องสนิมกันแล้วแหละว่า เฮ้ยพี่บินเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาไปพบช่างโตยกันนี้ฮะว่า น้องสนิมเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปบ้างนะครับผม นี่
อ่ะมาดู ดูเลย
โอเคครับผมช่างโตยก็
อืม
ตอนนี้เราได้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะช่างโตย
ก็ที่เห็นเห็นก็
เบาะเบาะ
ปาดบาง
อ๋อ ก็จะเป็นเบาะของเนี่ยนะครับทุกคน
อ่า อันน้ำมัน
อันอันดามันนะครับผมอันดามันนะครับ
อันน้ำมัน ครับผม แล้วก็
นี่
ขอบล้อ
ขอบล้อนี่
แบรนด์ใหม่ฝากแบรนด์ใหม่ด้วย
บอกเลยว่าทีเด็ดนะทุกคน
ครับผม
นี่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 ทุกคนนี่นี่นี่ดูนะครับ
ฝากแบรนด์ใหม่ด้วยแดงสายสี่
อ่าน้าแดงสายสี่นะครับทุกคนนี่ดู
ครับผม มีทุกสี
มีทุกสีด้วยนะครับเดี๋ยว
ใช่แล้วก็ ถ้าจะจะ ดูอะไรก็ไปดูในเพจของพี่แดงก็ได้สีพวกนี้
อ่านะครับ นี่
แล้วก็ ดุมล้อ
มีดุมล้อนะครับ
กึ่งเงา
กึ่งเงาทุกคนดู ดู ดู
เงา
โอ้โห ยังแจ่มแจ่มมาก บอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับ
แล้วก็ล้อหน้าก็เหมือนกันเป็นเป็นเงา
มีล้อหน้า ด้วย
เป็นเงาแล้วก็บูท
เงา
บูทแต่ง
บูทแต่ง นะครับแล้วก็ดุมเงา
แล้วก็ดุมเงา
นี่ ต้องบอกเลยว่า ช่างตัวครับอันนี้เป็นขอบล้อที่ ผมใส่เป็นคันแรกนะครับของร้าน
ใช่ครั้งแรกของนะใช่ของแรก
ของร้าน โอ้โห
เปิดซิงเปิดซิง
ของร้านด้วยเปิดซิงโอ้โห
เพราะว่าผมสั่งไปตั้งแต่ปลายปีแล้วขอบมันมาตอน ปีใหม่พอดีตอน ที่ว่าขนมมันมีช่วงไอ้ข่าวโควิดอ่ะก็เลยเงียบก็เลยไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เอาตั้งโชว์ไม่ได้ถ่ายใคร
ครับผม
เนี่ยคู่แรก
คู่แรกด้วย
ประเดิมเลยประเดิม
ประเดิมของร้านช่างโตยนะครับผม
ครับ แล้วก็ ยางผมเปลี่ยนมาเป็นยางหน้าสองร้อยหลังสองห้า
อ๋อยางหน้าสองร้อยนะฮะ
ไล่ ใช่ยางหน้าสองร้อย ไอ อาร์ ซีแม็กซิ่ง
อืม เปลี่ยนคือต้องบอกเลยว่า หลังจากนี้เนี่ยเราจะทำเป็นนันโลกันใช่ไหมครับช่างโตย
ใช่ดันโลก่อนเพราะว่าสนามมันสักพักถึงจะเปิด
อืมเวลาประมาณจะห้าทุ่มแล้วนะทุกคน
ใช่ ทำโอทำโอทำโอที
<laughs> เอาโอทีอีกแล้วนะครับผม
ใช่แล้วก็เนี่ยติดตามเลยต่อไปมันจะมีใหม่มาเรื่อยๆต่อไปสนิมจะมีแค่ชื่อ
อืม อืมสนิมจะมีแค่ชื่อ
ไงแค่ชื่อ
โอ้โห แล้วก็ไอ้นี่แป้งมาดูฝั่งนี้บอกเลยว่าสวยสวยงามมากๆต้อง โอ้ยนำเสนอเลยเนี่ย
อ่าแล้วก็ลืมบอกว่าลืมน็อตน็อตแต่งน็อตฝาแข้งแต่ง
นัดแต่งด้วยฝาแข้งดู
ซ้ายฝาตูดมาไฟ อันนี้ฝีมือบิลลี่เองนะ
ใช่ฝีมือผมเองนะทุกคนแต่ผมไม่ได้ทำคลิปลงนะครับผม
ฝีมือบิลลี่เอง อ่าฝีมือบิลลี่เอง
นี่ แล้วก็ไอหยอดนี่ก็เป็น กำนันแป้งแอจะให้จะให้เครดิตหน่อย ถ้าไม่ให้เครดิตเดี๋ยวโดนฟ้าป้าบเอา <laughs> กำนันแป้งเป็นคนหยอดให้ตัวหนังสือนะครับผม
ก็มีหลายอย่างที่ต้องเก็บเพราะคันนี้มันมาจาก จริงๆอะสนิมจริงๆอะ
เยะเอยมันมันมันเละมากๆนะทุกคนใครใครที่ย้อนไปดูคลิปอ่าที่ว่าตั้งชื่อหัวข้อว่าอ่ารถถูกขโมยที่ร้านช่างโตยอ่ะของบิลลี่นะครับผมก็จะเห็นได้เลยว่ารถเละมากๆ
อ่าเละ
แล้วสนิมขึ้นแทบทุกจุดเลยก็ว่าได้นะครับ
แล้วก็เหมือนกับ บิลลี่ชอบของแปลกๆอ่ะ ก็เลยหาของใส่ ลำบากหน่อยก็เนี่ย บิลลี่เองก็ซื้ออะไรมาไม่รู้เนี่ยผมก็ช่วยออกแนวคิดให้ออกนั้นให้เรา
เออครับผม ก็ที่แรกก่อนที่จะมาร้านช่างโตยนะ ได้คุยกับตกบิลอิกึไว้แล้วนะครับผมก็คือ กะว่าจะเปลี่ยนเป็นล้อสีส้มเพื่อให้อ่าเหมือนของน้องฟ้าใส
เขาอยู่กันเป็นแก๊ง
<laughs> กะว่าจะให้เหมือนของน้องฟ้าใสพอมาเจอช่างโตยช่างโตยก็เลยทัก เฮ้ยบิลลี่มาดูล้อสีบานเย็นนี่ก่อนดิอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ช่างโตยก็เลยนำเสนอ ผมดูแล้วแบบเฮ้ยมันเข้าเข้ากับสีช่าง
ใช่มันก็สีไฟเบอร์มันก็สวยกว่า
ใช่ช่างโตยก็บอกว่าเข้ากับสี เพราะว่าสีของเราเนี่ยมันจะมีพวกสีชมพูด้วยนะครับผมมีสีชมพูแซมนะครับผมผมก็เลยเออลองลองลองดูนะครับ ก็เลยนี่ออกเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย เห็นไหม สวยไหม
กลางวันน่าจะสวย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมครับอื
อืมได้อยู่ จากที่ว่า
ม
แปลกๆอยู่
ใช่ใช่ครับผม หลายคนเลยนะฮะทัก ทักท้วงมานะพี่ชุดสีนี่มันทำไมมันนี่จังชุดสีเดิมยังสวยกว่าเยอะเลยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่แล้วก็ ใช่เพราะเพราะมันไปเจอกับสีขอบมันไม่ขึ้นตอนนี้พอเราเปลี่ยนอะไรไปเริ่มมาก็สีเริ่มมันเริ่มเด่นขึ้นนั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยที่อยากจะเปลี่ยนอีกอย่างก็ถ้าจะเอาไฟเบอร์สีเนี้ย จะหาติ๊กเกอร์ที่มันกลืนกว่านี้อันนี้ติ๊กเกอร์มันลอยๆอยู่
อ๋อคือติ๊กเกอร์ยังไม่เข้ากับสีใช่ไหมครับท่านเตย
ใช่มันไม่ค่อยมันแปลกๆเลย เขาอาจจะว่าคนอาจจะชอบแต่ว่าผมว่ามันดูแปลกๆอยู่ติ๊กเกอร์ต้องหาต้องหาอยู่
อื
เดี๋ยวพยายามหาดู
ม นี่นี่ แต่งสวยแต่งงามก็ช่างตัวก็แต่งเป็นนะเอาตรงๆ <laughs> ที่จริงผมคิดไม่ถึงเลยนะว่าจะจะได้มาขอบล้อสี
ไม่ก็
บานเย็นแบบนี้
ก็ดูแนวสีรถเวลาแต่งง่ายๆเลยบอกเทคนิคง่ายๆเลยรถอ่ะ
อ่าครับผม
ดูในสี ในติ๊กเกอร์ว่ามันมีสีอะไรบ้างก็เลือกสีในติ๊กเกอร์สักสีหนึ่ง
อ
ในติ๊กเกือร์
ม
พูดถึงติ๊กเกอร์เดิมๆของติดรถนะไม่ใช่ว่าติ๊กเกอร์ที่ว่ามาแต่งแปะกันเองมันจะดูสวย
ครับ
ลองสังเกตง่ายๆเลย
อื ม แต่ถ้าแต่ถ้าแต่งแบบไม่มีสีในพวกชุดสีอะไรอย่างนี้ก็คือมันจะดูแปลกตาไปเลยใช่ไหม
เหมือนว่า มันแบบมันจะไปขัดหูขัดตามันไม่กลืนมันไม่มันมันไม่ดูมัน
อ๋อ
มันดูขัดไปอ่ะ
ครับผม
นั่นแหละง่ายๆเลยเวลาเลือกเวลาเลือกสีล้อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะลงแหนบรถอ่ะ
นี่นี่นี่ ครับ
ดูในสีติ๊กเกอร์ของเดิมติดรถ
โอ้โห
เพราะในโทนมันจะไล่มาสวยอยู่แล้ว
โอเคครับผมนี่ดูก็ยังมีอีกหลายอย่างนะทุกคนที่
เนี่ยแล้วต้องเก็บเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำให้ดูเรื่อยๆเพราะว่าเนี่ยก็เหมือนกับรถมาเริ่มต้นจากเละมาก็ปรับมาปรับมา
ครับ อีกหลายอย่างเลย กว่าจะได้มาถึง
ได้
ขนาดนี้ก็ใช้เวลาปีได้ไหมช่างเตย
เนี่ยกำลังปีนแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ก็จะทำเต็มที่เพราะงานก็ยุ่งกันโน้นบ้างไอ้นี้บ้าง
ประมาณปีหนึ่ง ใช่ใช่ใช่ก็คืออ่าเอาง่ายๆอ่ะมันต้องมีงบด้วยอ่ะถึงจะทำได้นะครับผม
ได้มันแต่ว่าปีเนี้ยผมจะมีโปรเจกต์มาเดี๋ยวให้น้องๆทีมงาน
อ่าครับผม
เอาเวลาสละเวลาให้เพราะปีที่แล้วผมบอกตรงเลยน้องๆมาทำรถบางทีผมบอกน้องผมขอเพราะไม่ให้ถ่ายคลิปเพราะว่าเดี๋ยวมีลูกค้าอะไรน้อยใจ
อ่า ครับ ครับ
ผมก็ทำให้ใกล้ให้เก็บให้ไปแต่ปีนี้ผมบอกแล้วถ้าน้องๆมาให้ให้ทำรถด้วยให้ถ่ายคลิปด้วย
อ๋อก็คือจะปรับ
ได้เปลี่ยนเวลาแบ่งเวลาให้ผมจะถ่ายกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วก็จะจัดโซนให้จะจัดร้านจัดอะไรใหม่ด้วยปีนี้
อื ม อืม ครับก็คือสาเหตุก็คือตอนเวลาพวกพี่มาทำรถอ่ะก็จะมีลูกค้าของช่างตัวบางคนแบบว่ามาดูในคลิปพวกเรานะครับผมก็จะดูว่ารถตัวเองได้ทำยังอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็
อืมแต่ก็บางคนก็น้อยใจอ่ะว่าจะทำแต่
ใช่บางคนก็น้อยใจนะฮะแต่คือ
แต่บอกแล้วว่าผมขอแบ่งเวลา
พวกเรา ใช่ใช่
ทำงานไว้พวก YouTube พวกนี้คือทำกลางคืน
ครับ
ทำไปกลางคืนทำโอทีอ่ะ
ก็ ก็เวเวลากลางวันนี่ก็จะทำแบบปกติ
บริหารราคาปกติ
ตามตามคิวตามงานเลยนะครับ
ไล่รถปกติ ครับครับผม
นี่ก็นี่คือ นอกเวลาของช่างตัวนะคือห้าทุ่มแล้วทุกคน <laughs> โอเคครับผม
แต่แต่ถ้าสมมติว่าผมไม่ได้ทำรถพวกนี้กลางคืนผมก็ไล่อะไรอยู่ตอนนี้
อ๋อไล่อะไรด้วย
แล้วที่ผมเงียบๆไปอ่ะผมไล่อะไรไล่แคมไล่ความสมบูรณ์ของเครื่อง
อืม
พวกนั้นหมกมุ่นแต่ตอนนี้ก็เจอแล้วก็เลยรับงานได้ปส่งงานได้ปกติไปอีก
ครับ
เพราะว่าผมส่งงานแล้วสมมติว่าผมส่งงานไป step นี้วิ่งอันนี้ step หลังก็ต้องเก็บรายละเอียดจากคันนี้ปรับปรุง
อ
ขึ้นในคันใหืม่
ม
ต่อไปอ่ะคือ
ก็คือคันหลังต้องดีกว่าเดิม
ต้องดีกว่า
ต้องดีกว่าด้วย
ต้องอย่างน้อยคือว่าต้องให้เท่าคันก่อนอ่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าผมมีหน้าไมค์
ครับ
step นี้ไว้แล้วถ้าผมประกอบปุ๊บมันไม่เท่าผมไล่จะไม่ได้เท่าอ่ะ
อื
ผมจะส่งงานอ่ะ
ม ก็คือก็ตอนนี้นะก็เปรียบเทียบเหมือนกับรถของพี่นะครับซึ่งทำก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มีรถลูกค้าของช่างโตยที่ทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าใครจะส่งรถมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะต้องอ่ายึดติดกับรถคันหลังๆแล้วแล้วก็พัฒนาขึ้นไปอีก
ใช่มันต้อง พัฒนาเรื่อยๆ
ใช่
เหมือนกับคันก่อนที่ผมส่งงานไปแล้วพอผมเจอใหม่ปุ๊บก็มาถอดเก็บรายละเอียดนิดเดียวก็วิ่งขึ้นไปอีก
อ่าอ๋อ
เพราะไอ้พวกเนี้ยมันความสมบูรณ์อ่ะตอนแรกสมบูรณ์ณณชั่วโมงนี้
ครับ
มันได้อยู่แต่พอเวลาผ่านไปมันก็มีจุดเล็กๆน้อยๆมาเสริมให้
อืม
นั่นแหละที่ว่าเช้าก็หลังๆมันไม่ต้องมีทีมงานก็ตอนนี้ก็เริ่มมีน้องอะไรมาจะมาช่วยอยู่
อ๋อกำลังจะมีนะครับกำลังจะมีผู้ช่วยมาช่วยนะครับ
ใช่สิ้นเดือนสิ้นเดือนน้องมาก็มาทำ
ก็ถ้ามีผู้ช่วยช่างตัวก็แบบมีเวลา
เอาช่วง ใช่เหมือนคนก่อนคนก่อนผมบอกตรงเลยที่ผ่านมาพามันเสียเวลา
ไล่อะไรด้วย อ๋อ
ก็เลย หาใหม่
<laughs> ครับผม
หาคนที่เป็นดีกว่า
ครับผม อ่า โอเคครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับ ถ้า เอ่ออยากให้น้องๆติดตามชมกันต่อๆไปนะครับว่าเราจะมีอะไรอัปเดตต่อเรื่อยๆนะฮะก็คือ
มีได้มีได้ไม่หยุด
มีเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับผม ก็ในเรื่องสเต็ปอะไรอย่างนี้เรายังไม่นี่ เพราะว่าพี่ยังออกไม่ได้เลยทุกคน ก็แค่สเต็ปเดิมอะยังออกไม่ได้เลย และมาเป็นนิ้วแบบเนี้ย แล้วมันลืมไปแล้วนะฮะทุกคน ก็ยังคงสเต็ปเดิมอยู่นะครับ ใครที่บอกว่าพี่แอบไปอัพอะไรหรือเปล่า ไม่นะฮะทุกคน
อืม
สาบานได้เลย สาบานให้ตายเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวว่าไป อัพทำไมตอนนี้พอเจ็บพอพอคนเจ็บปุ๊บมันจะมี
ใช่
สักพักอะไรอยู่ในแผลในใจกว่าจะลืมกว่าจะหาย
ใช่ มันจะมีแผลในใจ ก็คือเวลาเจออะไรอย่างเงี้ย เจออะไรที่แบบห้าสิบห้าสิบเอาละต้องต้องยกก่อนละ ถ้าไม่ยกมันนั่นนี่ไง
ไม่แต่ว่า ของภายนอกมีต้องเก็บอีกเยอะ
ครับ แล้วก็ของภายนอกอีกเยอะ
ใช่ของพวกนี้มี
โปรดติดตามกันต่อไปนะครับผมโอเค
ใช่
คลิปนี้ก็ขอบคุณช่างโตยมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
<laughs> ดึกดื่นกึ่งคืนเลยทุกคน <laughs> โอเค ใครชอบกดกดไลค์นะฮะ
เออ
กด ซับสไครบ์ ให้กับพี่ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ